สวัสดีค่ะ อลิสลา Propso ค่ะ วันนี้พามาชมห้องคอนโด ยูดีไลท์ บางซ่อนสเตชันนะคะ 49653 ค่ะ เป็นห้อง one bed นะคะ ขนาด 42 ตารางเมตรค่ะ เชิญเข้ามาชมในห้องนะคะ เข้ามานะคะ ในส่วนแรกก็เจอก็จะตัวเป็นประตูนะคะ ที่เป็นในส่วนของชั้นวางรองเท้านะคะ มุมนี้นะคะ อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ แล้วก็มีตัว เก็บของตรงนี้อีกได้อีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีที่เก็บของด้านบนด้วยนะคะ เข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอโซฟานะคะ เป็นโซฟายาวนะคะ แล้วก็มีตรงมุมตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็มีหัวมุมตรงด้านนู้นก็เป็นที่นั่งได้อีกนะคะ ทีวีในห้องนี้มีทีวี2เครื่องนะคะ ก็คือมีห้องนั่งเล่น1เครื่อง แล้วก็ห้องนอน1เครื่องนะคะ ส่วนอีกมุมด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดห้องครัวนะคะ ก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะ เข้ามาในห้องครัวนะคะ ก็จะเจอ ตู้เย็นนะคะ2ประตูนะคะ แล้วก็มี เตาไฟฟ้านะคะ มีไมโครเวฟนะคะ ชั้น shelf นะคะของชุดครัวนะคะ ซิงค์ แล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็มีที่เก็บของอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะ ที่นี่จะเป็นระเบียงสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นระเบียงในส่วนของ ที่ถัดจากห้องครัวนะคะ ก็จะมองเห็นมุมรถไฟฟ้าแล้วก็มุม ทางถนนนะคะ แล้วก็ตรงข้างนอกนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าอยู่1ตัวนะคะ ค่ะ ถัดเข้ามานะคะ เราก็จะมาชมในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะเป็น ห้องขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็มีทีวีให้อีก1เครื่องเช่นกันนะคะ มีชั้นวางทีวีให้นะคะ มีโต๊ะเล็กๆนะคะสำหรับไว้ทำงานเขียนหนังสือได้เก้าอี้ให้พร้อมนะคะ ผ้าม่านก็เป็นผ้าม่าน2ชั้น อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่จะเห็นวิว ก็ส่วนของเตียงก็จะมีเตียงนะคะ มีฟูกให้นะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็เป็นตู้เสื้อผ้าบานใหญ่นะคะ เป็นกระจก1บาน แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าอีก1บานนะคะ แล้วก็ความสูงจนถึงพื้นถึงเพดานเลยนะคะ อันนี้ก็ห้องนั่งเล่นเนาะ ค่อนข้างจะกว้างขวางค่ะ อยู่แล้วสบายนะคะ ไม่อึดอัดเพราะว่า 42 ตารางเมตร ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ อีกมุมหนึ่งที่เดินออกมาจากห้องนั่งเล่นได้ก็มีประตูกระจกสไลด์เลื่อนเหมือนกันนะคะ ก็จะมองเห็นวิวถนนนะคะ แล้วก็ มี วิวอีกแบบหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าห้องนี้จะเป็นมุมที่เห็นวิว2ด้านนะคะ วิวด้านห้องนั่งเล่น แล้วก็วิวด้านของ ตัวห้องครัวนะคะ ค่ะ ก็สำหรับห้องนี้นะคะ ปล่อย rate นะคะ สัญญาเช่าอยู่ที่1ปีนะคะ rate ค่าเช่าอยู่ที่ 13,000 บาทนะคะ หรือว่าราคาขายเราห้องนี้ก็ขายนะคะ จะเป็นราคาขายที่ 3.5 ล้านนะคะ ถ้ายังไงสนใจชมห้องนี้นะคะ หรือห้องอื่นของ Propso ก็เชิญเข้ามาชมในเว็บไซต์ได้นะคะ Facebook หรือ LINE แอดทักกันเข้ามานะคะ อยากชมโซนไหนเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาที่ Line @Propso 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมาย วันและเวลา เพื่อทำการ Live Tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ Live Tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าสนใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่า หรือซื้อได้ทันทีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Propso โทรศัพท์ 081 7554 553 Line @Propso Facebook @Propso.